ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์อัปเดตประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมหลายคนถามมาว่าลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วได้รับสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยแล้วแก้ไขข้อมูลไปแล้วที่หน่วยลงทะเบียนจะมีการประกาศผลแก้ไขข้อมูลวันไหนนะครับ สตางค์ก็มาเช็คให้แล้วนะครับ ปรากฏว่าคนที่ไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนนะครับ จะมีการประกาศผลอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคนที่มีสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์และไปรอเช็คสิทธิ์รอบสุดท้ายอีกทีในเดือนมกราคมปีหกหกนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่เคยได้รับสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์แล้วตอนนี้สถานะเปลี่ยนแล้วไปลงทะเบียนสมบูรณ์มาแชร์กันหน่อยนะครับ สตังค์ก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมสตังค์เนี่ยมีกี่คนที่สถานะเปลี่ยนแล้วไปลงทะเบียนสมบูรณ์เนาะก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่สถานะยังไม่เปลี่ยนรอจับตาดูวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนอีกที เช็คบนเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ หากคุณอยากติดตามข่าวสารสิทธิและสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งนะฮะ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณโดยตรงดูก่อนใครรู้ก่อนใครแน่นอนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ